ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-453-3087 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ID Line นะครับ 095-453-3087 นะครับทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็ไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ FC ก็วันนี้เพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลาเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ FC เนื้อฝาบาทนะครับมีรอยจาน ด้านหน้าเหรียญแบบนี้เลยครับด้านหลังนะครับเป็นหลังยันนะครับสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆครับ นานๆเจอนะครับพี่พระสวยแบบนี้นะครับเห็นไหม ดูอักขระรอยลายยันนะครับการปั๊มนะครับความตึงนะครับพี่ เดิมๆนะครับพี่ๆ FC ครับสวยมากนะครับเหรียญนี้ แล้วดูใบหน้าใบตานะครับเห็นไหม ดูยันนะครับเห็นไหมเนี่ยยันจานนะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่ นะครับนานๆนานๆเจอนะครับนานๆเจอแบบนี้ขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ พี่ๆ FC นะครับเอาไป500 บาทนะครับรายการที่1ขอ500 บาทนะพี่นะ สวยๆเดิมๆนะครับต่อมารายการที่2นะครับ รายการที่2เนี่ยเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อขำนะครับวัดโพเตี้ยนะครับ FC เป็นเกจิอาจารย์ยุคเก่าสมัยหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้พระหล่อโบราณนะครับกระแสโลหะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ เป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับเทหยอดหล่อโบราณนะครับนี่พิมพ์คล้ายๆจอบหลวงพ่อเงินนะครับ มียันด้านข้างนะครับกระแสโลหะเก่าๆนะครับพี่ ได้มา1รายการนะครับวันนี้แบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับได้ เช่าหากันนะครับเอาไป <coughs> 500 บาทนะครับรายการที่2นะพี่นะ500 บาทนะครับ ต่อมารายการที่3นะครับเป็นพระพิมพ์เสียนโล้นหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับจังหวัดสุพรรณนะพี่นะเป็นพระเนื้อตะกั่วนะครับแล้วดูตะกั่วเก่านะครับพี่ๆครับเนี่ยดูความเก่านะพี่นะครับไขตะกั่วนะครับแล้วดูพิมพ์นะครับความคมชัดลึกนะครับ สวยๆแบบนี้เลยพี่ ดูนะครับเห็นไหม นี่นะครับจัดจ้านสวยงามนะครับสำหรับ พิมพ์เสียนแหลมนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ FC แบ่งปันให้พี่ๆนะครับเอาไป400 บาทนะครับองค์นี้ขอ400 บาทนะครับพระหลวงพ่อเนียมนะครับ ตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์เสียนแหลมนะพี่นะ ต่อมารายการที่4นะครับเป็น พระอุปคุตนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับองค์นี้เป็นหล่อโบราณนะครับเนื้อโลหะทองผสมนะครับ FC สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ดูกระแสโลหะความเก่านะครับ เดิมๆแบบนี้นะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยพี่ สวยงามชัดเจนดีนะครับ องค์นี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันให้พี่ๆ FC เหมือนเช่นเคยนะครับ500 บาทนะพี่นะ500 บาทแล้วพี่ดูขี้เบ้าตามซอกนะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะอุปคุต หลวงพ่ออิ่มนะครับวัดหัวเขานะครับ FC นี่นะครับกระแสโลหะเก่าๆพระสวยงามชัดเจนนะครับองค์นี้ ดูนะครับเดิมๆนะพี่นะ ยันเดิมๆคมชัดแบบนี้เลยพี่ด้านใต้ฐานเป็นยันแบบนี้นะครับ <coughs> แล้วดู <coughs> นะครับนี่เห็นไหม ตัวยันนะพี่นะคมชัดนะครับเอา500 บาทนะครับ FC ครับ500 บาท อุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขารายการที่4ต่อมารายการที่5นะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน97นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อว่านนะพี่นะด้านหลังเนี่ย มีพวกเม็ดแร่นะครับลอยเต็มอยู่ด้านหลังองค์พระเลยนะครับองค์นี้เนื้อเก่าแห้งสวยๆแบบนี้นะครับ ได้มา1รายการนะพี่นะสำหรับหลวงปู่ทวด97นะครับเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้ดูหน้าดูตานะเห็นไหมเก่าเก็บเดิมๆนะครับสวยๆแบบนี้เนี่ยนานๆเจออยู่แล้วนะพี่นะแบ่งปันนะครับแบ่งปัน400 บาทนะครับ400 บาทหลวงปู่ทวดรายการที่5นะครับ400 บาท ต่อมารายการที่6นะครับ รายการที่6เนี่ยจะเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเจ้าคุณศรีไหม เจ้าคุณศรีสนไหมพี่วัดสุทัศน์ไหมครับ เนี่ยดูกระแสโลหะการหล่อนะ สะอึกว่ะพี่ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อโลหะทองผสมนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับแล้วดูนะครับเห็นไหม ดูนะครับ ดูนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยพี่สำหรับเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะครับเจ้าคุณศรีนะพี่นะเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยม นะครับ FC เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยม สวยงามชัดเจนดีนะครับองค์นี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันกันไปนะครับ500 บาทนะครับ500 บาท ต่อมารายการที่ เดี๋ยวขออนุญาตมาพี่นะ มือไม้ไปโดนพระอีก โก ต่อมารายการที่7นะครับรายการที่7เนี่ยจะเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ครึ่งซีกองค์นี้เป็นของอาจารย์แจ๊ะนะครับเป็นของอาจารย์แจ๊ะครึ่งซีกเป็น ชนวนมวลสารเนี่ยเก่าของสมเด็จ ของหลวงพ่อเงินเลยนะครับแล้วดูกระแสโลหะการหล่อนะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับองค์นี้ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเดี๋ยวแบ่งปันให้ พี่ๆ FC แล้วกันสำหรับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ครึ่งซีกนะครับอาจารย์แจ๊ะนะพี่นะอาจารย์แจ๊ะ แบ่งปันให้ FC นะครับองค์นี้เอาไป500 บาทนะครับ ขอ500 บาทนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยรายการที่7นะครับรายการที่7ต่อมารายการที่8นะครับ เป็นเหรียญนะพี่นะพระปฏิมากรมงคลบพิตรนะครับศรีอยุธยาเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะครับนี่สภาพผ่านการใช้แบบนี้นะครับได้มาแบบว่าบ้านๆเลยพี่องค์นี้สวยๆห่วงเชื่อมเก่านะครับแล้วดูขอบกระบอกนะครับ เก่านะพี่นะ นี่เก่าเลยนะครับ ได้มา1เหรียญนะครับนี่มีคราบเหงื่อคราบใครติดนะครับ สวยงามชัดเจนดีแบบนี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันให้ พี่ๆ FC นะครับขอสัก400 บาทแล้วกันพี่เหรียญนี้เอา400 บาทนะครับรายการที่8นะครับรายการที่8ต่อมารายการที่9นะครับจะเป็น <coughs> พระปากน้ำนะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับพี่มีลงแล็กเก่าแล้วเลี่ยม จับขอบเงินเก่าโบราณมาแบบนี้นะครับ FC ดูน้ำคราบแล็กเก่าๆมีความเก่าความงามนะครับองค์นี้เดิมๆแบบนี้เลยพี่ และดูด้านหน้านะครับเห็นไหม ดูด้านหน้านะครับเห็นไหม เนี่ยเดิมๆเลยพี่ สวยๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆ FC นะพี่นะแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่ นี่นะครับ นี่นะครับเอาไป 1,600 บาทนะครับ พระปากน้ำนะขอ 1,600 บาทเลี่ยมเงินเก่าๆแบบนี้นะครับรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10นะครับเป็นพระขุนแผนนะครับองค์นี้บั้นกลางนะครับองค์น้อยๆแบบนี้นะพี่อยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้แล้วดูเนื้อดินนะครับ เก่าๆเลยพี่เห็นไหมเนื้อเนี่ยแบบออกเป็นโซนสีดำๆนะครับเก่าแห้งเลยนะครับเดิมๆแบบนี้ แบ่งปันให้FC นะครับเอา350 บาทนะครับ350 บาทนะครับสำหรับพระขุนแผนนะครับองค์นี้เดิมๆนะพี่แล้วดูหน้าดูตานะครับเห็นไหม โอ้โหนะครับเก่าจริงนะพี่นะพิมพ์เพิ่มคมชัดลึกหมดนะครับเก่าจริงแบบนี้เลย350 บาทรายการที่10นะครับรายการที่10ต่อมารายการที่11นะครับจะเป็นหนุมานหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับตัวนี้เนี่ยแกะจากงานะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ได้มา1ตนนะพี่นะได้มา1ตนเป็นพิมพ์เป็นศิลป์เขาเรียกว่าหน้าโขนนะครับเป็นศิลป์หน้าโขนด้านใต้ฐานเนี่ยมีรอยจานนะแต่ดูจานนะพี่แผ่วแบบแผ่วเลยพี่ แล้วดูนะครับเห็นไหมร่องรอยนะครับ การแกะการเกลานะครับ การเซาะด้วยมีดเก่านะครับพี่นี่นะครับ สวยงามชัดเจนนะครับหนุมานหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับแกะจากงาตัวนี้เอาไป 1,600 บาทนะครับ งาแท้นะพี่นะ 1,600 บาท รายการที่ 11 นะครับ ต่อมารายการที่ 12 จะเป็นพระชัยนะพี่นะ องค์นี้เป็นพระชัยหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับ FC เป็นพระชัยหล่อโบราณนะครับ ผิวพรรณเนี่ยเป็นผิวพรรณเนื้อโลหะทองผสมนะครับ เก่าๆแบบนี้นะพี่นะ สวยงามดีนะครับ สวยงามดีเนี่ยพี่ดูนะครับ ดูนะครับคราบเบ้านะครับพี่ ดูคราบขี้เบ้านะครับเห็นไหม เดิมๆสวยๆแบบนี้พี่ นี่นะครับมีรอยหลุมเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ แล้วดูนะพี่นะเห็นไหมด้านใต้ฐานเนี่ยจะมีรอยช่อเก่านะครับ นี่นะเป็นรอยช่อ การตัดช่อเก่านะครับ สวยนะพี่นะ แล้วเก่าๆแบบนี้เนี่ย พี่ดูดิไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอเอา500 บาทนะกัน รายการที่ 12 นะพี่นะ ต่อมารายการที่ 13 จะเป็นเหรียญนะครับของ ที่ระลึกอุปชาวัดบ้านทวนนะพี่นะ เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง สภาพใช้นะครับ FC เป็นเหรียญเก่านะครับน่าเก็บนะครับ เอาไป 500 บาทนะครับ ขอ 500 บาทนะเหรียญเก่าๆแบบนี้นะพี่ ห่วงเชื่อมเดิมนะครับห่วงเชื่อมเดิม หน้าตาติดชัดนะครับอักขระลายยันต์ต่างๆ มีความ คมชัดเจนดีนะพี่นะคมชัดเจนดี สวยๆแบบนี้เลยพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ เอา 500 บาทนะครับ500 บาท รายการที่ 13 นะครับ ต่อมารายการที่ 14 จะเป็น พระปิดตาไม้แกะเก่านะครับ องค์นี้เนี่ยจะเป็นสายใต้หรือเปล่า จะเป็นสายใต้หรือเปล่านี่นะครับวันนั้นที่ผมบอกว่าผมได้มา 2 องค์นะเนี่ยเป็นคนละศิลป์เหมือนกันนะครับ แต่ด้านใต้ฐานเนี่ยอุดชานรงค์แล้วก็มีรอยจานเหมือนกันนะพี่นะ หรือไม่แน่เนี่ยอาจจะเป็นเกจิอาจารย์ท่านเดียวแกะนะครับ แล้วก็แต่แกะคนละพิมพ์นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะตีเข้าที่ไหนนะพี่นะจะเป็นหลวงปู่บุญหรือจะเป็นสายใต้นะครับ อันนี้ก็ต้องให้พี่ๆ FC เนี่ยใช้ความสามารถนะครับ ในการหาที่หาทางและ แต่ดูจากองค์พระเนี่ยเก่านะครับพี่เก่าเลยนะครับนี่ เดิมๆแบบนี้นะครับ เก่าแห้งเลยนะครับ เก่าแห้งเลย เอาไป 1,200 บาทครับ เอา 1,200 บาทครับ นี่ขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ รายการที่ 12 ต่อมารายการที่ 13 นะครับ จะเป็นเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับพี่ๆครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก นี่นะพี่นะเดิมๆแบบนี้นะพี่ นี่นะครับริ้วรอยลายจีวรต่างๆนะครับเห็นไหมพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ นี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ FC ดูนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ได้มา1รายการนะครับวันนี้ได้มา1รายการสำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดเดี๋ยวแบ่งปันให้FC นะครับเอา500 บาท500 บาทรายการที่15 ต่อมารายการที่16นะครับเป็นเหรียญหล่อวัดเขาตะเขานะครับ เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินสีห์นะครับด้านหลังเป็นหลังยันนะครับแล้วดูความเก่าขององค์พระนะพี่นะ ความเก่าขององค์พระเก่าจริงนะครับเก่าจริง เดิมๆแบบนี้นะพี่ เห็นไหมเดิมๆนะครับเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับ นานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอแล้วดูนะครับนี่เนื้อวรรณะเขาเนี่ยออกเหลืองอมเขียวเลยนะครับ วรรณะพระเนี่ยออกเหลืองอมเขียวแบบนี้นะครับ สวยๆเดิมๆนะพี่นะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยก็เดี๋ยวขออนุญาต แบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับเอา500 บาทนะครับเหรียญหล่อวัดเขาตะเขารายการที่16 500 บาท ต่อมารายการที่17นะครับพี่ๆครับ17เนี่ยเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดเก่านะครับองค์นี้ด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อสำริดชัดเจนนะพี่นะเป็นเนื้อสำริดชัดเจนแบบว่าไม่ต้อง มาแหกตากันเลยเนี่ยพี่ดูก็รู้แล้วนะครับว่าพระเนี่ยออกเนื้อสำริดนะครับ แล้วดูนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะอีกกี่เดือนนะครับถึงจะเจอใหม่นะครับแบบนี้แล้วเนื้อโลหะเนี่ยพี่ดูดิ เห็นไหมเก่าบึกเลยนะครับเอาไป400 บาทนะครับพี่ๆครับขอ400 บาทนะปิดตาเก่าไม่ทราบที่เนื้อสำริดนะครับรายการที่17นะครับ17ต่อมารายการที่18จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับสามชายนะพี่นะสามชายแล้วพระเก่าเลี่ยมเงินแบบเนี้ย เอา 1,000 บาทพี่ องค์นี้เอา 1,000 บาทพอนะครับ พิมพ์ขี้ตานะพี่องค์นี้ผิวขึ้นพายเงินด้วยนะครับแต่เนื้อในองค์พระจริงๆเนี่ยเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วดูรอยตามุ้งรอยเกล็ดกระดี่นะครับ สวยงามดีนะพี่นะสวยงามดีนะครับนี่เห็นไหม ดูตามซอกนะครับเห็นไหมนี่ดูนะครับดูกระแสโลหะนะพี่เห็นไหมเนี่ยดูนะครับ ดูรอยยิ้มนะเห็นไหมพระเนี่ยขึ้นรอยตามุ้งทั่วองค์พระนะครับนี่ จมูกนะครับรอยยิ้มนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ FC ครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้นะครับแบ่งปัน 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท ถูกมากแล้วกูเปิดผิดป่ะเนี่ย ต่อมานะครับ FC เป็นรายการที่19นะครับ19เนี่ยเป็นพระกรุไหม แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพระกุเก่าไหมพี่ ดูนะครับผมไม่รู้นะ เนี่ยไม่รู้นะพี่นะแต่เก่ามากเป็นเนื้อตะกั่วประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับขององค์พระนะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ เนี่ยแล้วดูไข่ดิ ไข่เขาขึ้นมาแบบนี้พี่ ไม่ทราบว่าเป็นของกรุไหนที่ไหนเหมือนกันนะครับแต่ดูจากตะกั่วแล้วเนี่ย น่าจะหลักร้อยปีนะครับตะกั่วเก่าแบบนี้น่าจะหลักร้อยปีก็เดี๋ยวแบ่งปันให้ พี่ๆ FC ไปนะครับเอา400บาทนะครับไม่ทราบที่นะครับเนื้อตะกั่วเก่าๆไม่ทราบที่นะครับ400บาทนะครับ400บาทแบบนี้เลยนะครับ รายการที่19ต่อมานะครับรายการที่20เนี่ยเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้เนื้อทองเหลืองนะครับพิมพ์ A นะพี่นะพิมพ์ A เลยนะครับ สวยๆเลยพี่เนี่ยดูตะไบนะครับ นี่นะครับ เดิมๆชัดเจนดีนะพี่นะ เดิมๆชัดเจนดี สวยๆนะครับแล้วดูเนี่ยเห็นไหม จมูกนะพี่นะ เห็นไหมพี่แล้วด้านใต้ฐานนะมีรอยจานนะ นี่พระฟอร์มสวยเลยพี่พระแบบว่า ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับได้มา1รายการแบบนี้นะเอา500บาทนะครับหลวงพ่อเดิมขอ500บาท รายการที่20นะครับ ต่อมารายการที่21นะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังนะครับเหรียญนี้เอาไป400บาทเป็นหลังยัน5นะเป็นหลังยัน5นี่ดูตัวตัดนะครับ ด้านหลังนะพี่นะ2469นะครับ2469แบบนี้เลยนะครับพี่ๆ FC ครับ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญเนื้อทองแดง ดูนะครับเดิมๆสวยๆนะพี่นะ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ เอา400บาทนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหลังยัน5นะครับหลังยัน5 400บาทนะครับรายการที่21 ต่อมารายการที่22นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้05นะครับพิมพ์อาปาเช่นะครับ พิมพ์อาปาเช่นะครับแล้วดูความเก่านะพี่นะ ความเก่าเนี่ยผมให้ดู นี่ไม่เก่าไม่เอาตังค์นะครับ นี่ได้ไปแล้วส่องดูแบบว่า ดูแล้วไม่เก่านะครับคืนตังค์ผมได้เลยนะแบบนี้นะคืนตังค์ผมได้เลยนะครับ ผมเอา500บาทพิมพ์อาปาเช่แข้งขีด สภาพ สวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมขี้เบ้าขี้ตะกันเนี่ยติด ทั่วองค์พระนะครับ นี่นะครับแบบนี้ไม่เก่าไม่เอาตังค์นะครับไม่เก่าไม่เอาตังค์อันนี้พูดแบบว่าชัดเจนเลยพี่นี่เห็นไหมดูพระดิ โคตรเก่าครับ500บาทนะครับรายการที่22นะครับ ต่อมารายการที่23จะเป็น เหรียญหล่อนะครับวัดช่องลมไหมพี่แบบนี้นะครับ หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับเอา400พี่ เหรียญหล่อเหรียญนี้เอา400นะครับ วันนี้แบ่งปันนะครับวันนี้แบ่งปัน400บาทนะครับพี่ๆครับ400บาท รายการนี้ก็เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเนื้อโลหะทองผสม สวยๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ ได้มา1รายการนะพี่นะ ได้มา1รายการ นี่นะครับ400 บาทรายการที่23นะครับ ต่อมานะครับ FC รายการที่24จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับห่วงเชื่อมเก่าแบบนี้เลยนะครับ ห่วงเชื่อมเก่าแบบนี้เลย นี่นะครับ เดิมๆเก่าๆสภาพผ่านการใช้นะครับพี่ๆครับเอาไป400 บาทนะครับ400 บาทเผื่อโดนใจ พี่ๆ FC ท่านไหนนะเอา400 บาท เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้พี่ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม รายการที่24ครับ ต่อมารายการที่25เนี่ยเป็นเหรียญ หลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับเหรียญนี้เอา 5,000 บาทนะครับ เอา 5,000 บาทเนื้อเงินนะพี่นะแล้วเป็นหน้าทองคำแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่านานๆเจอนะครับนานๆเจอ นี่ ไม่ค่อยเจออยู่แล้วนะพี่นะไม่ค่อยเจออยู่แล้ว สวยๆแบบนี้นะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2482เนื้อเงิน ลงยานะครับลงยา ขอบกระบอกนะครับขอบกระบอก นี่นะครับสวยงามนะพี่นะเหรียญนี้สวยงาม เอาไป 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาท รายการที่25ต่อมารายการที่26นะครับเป็นพระอุปคุตเก่าหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับเนื้อสำริดนะครับองค์นี้ เนื้อสำริดเก่าแบบนี้นะครับ จัดให้พี่ๆ FC 500 บาทนะครับองค์นี้ เอา500 บาทใครชอบ พระลึกลับพระเก่านะครับเนื้อสำริดเอาไว้ศึกษาดูเนื้อหรือว่าส่องหาธรรมชาตินะครับความเก่านะครับนี่ดูมีสาสนิมบ้างนะครับ เนี่ยแล้วดูพิมพ์นะครับดูความชัดเจนขององค์พระนะพี่นะเนี่ยดูเลยพี่สวยๆแบบนี้นะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะพี่500 บาทนะครับ500 บาท รายการที่26 ต่อมารายการที่27ครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ระลึกในงานนมัสการพระพุทธชินราชครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นเข็มกลัดแบบนี้พี่เก่าๆแบบนี้น่าจะเป็นยุค24กว่านะครับ เอาไป600 บาทนะครับเอาไป600 บาทไม่เคยเล่นเหมือนกันนะพี่นะ พี่ไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยได้เหมือนกันพี่เพิ่งได้มานะเหมือนเป็นเข็มกลัด ของพระพุทธชินราชนะครับน่าจะยุคเก่าเลยแหละพี่ เอา600 บาทนะครับ600 บาท รายการที่27นะครับ ต่อมารายการที่ 28 เป็นพระปิดตาเก่าๆนะครับ ถักเชือกไว้แบบนี้นะพี่นะ ถักเชือกไว้แบบนี้ แล้วดูความเก่าก่อน นี่ดูเชือกดูลักนะครับ โอ้โห เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ผิวพรรณจัดมากนะครับ ด้านในเนี่ยคล้ายๆเป็นพวก เนื้อเมฆสิทธิ์ไหม เป็นพวกเนื้อเมฆพัดเนื้อเมฆสิทธิ์ไหมเห็นหน่อยๆนะพี่ ใครอยากได้ก็ เดี๋ยวแบ่งปันให้องค์นี้นะ ดูเชือกเลยพี่ลุยๆเก่าๆเลยนะ เป็นเชือกแบบเชือกป่านเก่าเลยนะครับ แล้วลงรักนะครับ ถักเชือกไว้แบบนี้ เลี่ยมเงินหนาๆไว้แบบนี้นะครับ ไม่รู้สำนักไหนเหมือนกันนะครับ แต่ดูแล้วเก่ามากนะครับ เก่ามาก เอาไป 2,300 บาทนะครับ เอาไป 2,300 บาทนะครับ พระปิดตาเก่าๆนะครับ จะเป็นหลวงพ่อทับวัดทองหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ด้านในเหมือนกันพี่ ก็จะไปการันตีก็ไม่ได้นะ ก็พูดตามเท่าที่เห็นนะครับ ได้แต่บอกว่าหรือเปล่านะครับ ประมาณรายการที่ 29 29เนี่ยเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ 05 นะครับ เก่าๆนะครับ องค์นี้สวยๆนะครับ เอา 400 นะพี่นะ เอา 400 บาทนะครับ FC ท่านใดชอบใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ FC ครับ 400 บาทนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย สวยๆ งามๆนะครับ นี่จมูกโด่งๆแบบนี้นะครับ จมูกโด่งๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้นะครับ ก็ผิวพรรณเก่าอยู่แล้วนะพี่นะ ผิวพรรณเก่าอยู่แล้ว เอา 400 บาทนะครับ 400 บาท รายการที่ 29 ต่อมารายการที่ 30 30 เนี่ยก็ได้เหรียญมานะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานมาพี่แบบเนี้ย อ๋อวัดบางเฮีย 2483 เหรียญหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางเฮียแล้วด้านหลังเนี่ยมีเสือหนึ่งตัวนะพี่ เสือตัวน้อยๆแบบเนี้ยหนึ่งตัวนะครับเขาเรียกว่าเสือสาลิกาไหมตัวน้อยๆนะครับน้อยมาก ดูดิเห็นไหมเล็กกว่านิ้วก้อยผมอีก แล้วด้านหน้าเนี่ยเป็นเหรียญนะครับ ห่วงเชื่อมด้วยพี่ ห่วงเชื่อมด้วยนะครับ วัดบางเฮีย 2483 นะครับ ได้มา1เหรียญนะครับเลี่ยมจับขอบทองแดง ด้านหลังมีจีวรด้วยนะพี่นะ ก็ไม่รู้ว่าแบบไหนนะครับ ได้ถึงได้มาแบบนี้เลยพี่ ถึงได้มาแบบนี้ไม่รู้เจ้าของเก่าเขาเล่นแบบไหนนะครับ เอาไป 1,300 บาทนะพี่นะ 1,300 บาทพี่ได้ทั้งเหรียญจีวร เสือ แล้วก็เลี่ยมทองแดงเก่าอีก โอ้โห ไม่รู้ว่าจะคุ้มไปไหนนะครับ <coughs> ต่อมารายการที่ 31 เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับหลวงปู่ทิมนะครับปี 2517 เหรียญนี้จัดให้พี่ๆ FC นะครับ 400 บาทผิวไฟแดงๆแบบนี้นะครับ ใครไวจัดเลยนะครับ ใครไวใครได้นะครับ ใครไวใครได้นะครับ นี่นะครับเจริญพรนะครับเจริญพรล่างอายุ 95 ปีนะพี่นะ400 บาทนะครับรายการที่ 31 นะครับต่อมารายการที่ 32 เป็นนางกวักหลวงพ่ออิ่มนะครับวันนี้เนี่ยพระหล่อสายหลวงพ่ออิ่มเนี่ยเยอะนะ รู้สึกว่าจะมี 3-4 รายการนะครับ องค์นี้เนื้อสำริดเหมือนกันนะครับเนื้อสำริดเหมือนกันแล้วดูนะครับเก่าแล้วนะครับเก่าแล้วนะครับ ได้มาสวยๆแบบนี้นะ1องค์นะเอา400 บาทพี่นางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเนื้อสำริดแบบนี้400 บาทนะครับใครชอบใจปิดได้เลยสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับฝากตัว ฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ